ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ sukieman ครับเราอยู่ในเกม Ragnarok M Classic นั่นเองครับก็ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับตัวไกด์นะครับของ Assassin หรือว่า Guillotine Cross นั่นเองนะครับอันนี้นะครับเป็นฉบับอัปเดตนะครับตั้งแต่เอ่อ ซี บี ที แล้วนะครับตอนนี้ก็คือ โอ บี ที เรียบร้อยนะครับวิธีการเล่นแล้วก็ตัวของไอเทมเนี่ยจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันนะครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูกสะดวก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ SKM หนึ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาปล่อยบอทนะครับ ก็วันนี้นะครับผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับก็เปรียบเสมือนนะครับมือถือหนึ่งเครื่องนะครับที่จะสามารถให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับกลัวแบตเสื่อมนะครับหรือว่าจะกลัวเปลืองค่าเน็ตเนี่ย UgPhone จะช่วยตรงนี้ได้มากๆเลยครับเริ่มต้นนะครับแค่วันละสิบ บาทนะครับซึ่งตัวแพ็กเกจที่จะแนะนำนะก็คือ เอ็ม วี ไอ พี นั่นเองครับซึ่งตัวนี้นะครับ เอ็ม วี พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านะครับแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่านะครับแต่ว่าตัวสเปคที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าตัวของเริ่มต้นเนี่ยถึง สาม เท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี พี นะครับจะแพงนิดหน่อยนะแต่ว่าใช้ดีกว่านะครับสบายกว่าแล้วก็เปิดได้หลายจอมากกว่านั่นเองครับใครที่สนใจจะดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อ่ะโอเคครับก็ก่อนอื่นนะครับบอกก่อนเลยว่าที่สายที่ผมเล่นเนี่ยนะครับก็เป็นสายกาต้าครินั่นเองนะครับก็ตีธรรมดา auto attack นะครับแล้วก็มี damage เสริมก็คือของ Sonic Bow นั่นเองนะครับแล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปปรับใช้ก็ได้หรือว่าไม่ใช้เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไกด์เฉยๆเนาะโอเคครับตัว stat นะครับตัว stat นะครับเราจะอัพเป็น AGI นำนะครับแล้วก็ในส่วนของ luck ตามมานะครับแล้วก็ strength นะครับในช่วงแรกนะครับให้เราอัพ DEX ประมาณสักสามสิบ สี่สิบ เพื่อที่จะให้ตีมอนโดนนะครับเพราะว่าค่าคริในช่วงต้นเนี่ยของเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่เยอะพอนะครับก็อัพแบบ DEX ไปก่อนก็ได้นะครับแล้วพอเราเปลี่ยนคลาสนะฮะเรามี buff เรียบร้อยเนี่ยค่อยมาอัพ luck ก็ได้โอเคนี่คือเรื่อง stat นะครับ stat เนี่ยเราจะไปเน้นของ luck นะครับ AGI แล้วก็ strength รองลงไปนะครับแล้วก็ตัวของที่เราอยากได้ก็คือค่าครินะครับ crit damage อ่าแล้วก็ตัว pen นะครับค่านี้โอเคนะครับตัว stat ผ่านไปนะครับเรามาดูเรื่องของ skill นิดนึงนะครับอ่ะ skill นะครับเดี๋ยวผมจะพูดรวมๆไปเลยละกันนะฮะทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี แล้วกันมันคล้ายๆกันนะครับปรับเปลี่ยนกันได้นิดหน่อยเนาะตัวแรกครับ Improve Flee ตัวนี้นะครับ Improve Flee นะครับค่าฟรีแล้วก็วิ่งไวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อัพไปสิบนะแล้วก็ Hiding ครับอันนี้เป็นหายตัว สิบนะครับแล้วก็ตัวของเคลือบพิษนะครับสามสิบนะครับแล้วก็ตัว Ambush อันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะไปลงอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าผมลงอันนี้นะแล้วก็ อ่าแก้พิษ Detoxify อีกหนึ่งนะครับเป็น สี่สิบ พอดีนะครับ หลังจากนั้นเป็น Assassin นะครับ ก็มาเป็นตัวนี้ครับ Sonic Bow ห้า นะครับ แล้วก็อัพตัว auto ให้เต็มนะครับ หลังจากอัพเต็มเสร็จใช่ไหมเราก็ไปอัพตัว Sonic Bow ให้เต็ม สิบ นะครับ แล้วก็ลงที่ Kata Mastery อีก สิบ นะฮะยี่สิบห้าละ แล้วก็ Backslide ห้า เป็น สามสิบ นะครับ อีก สิบ แต้มคืออัพตัวนี้ นะครับ เวลาเราเคลือบพิษนะครับ มันจะได้ Attack เพิ่ม Assassin เสร็จนะครับ เป็น Assassin Cross นะครับ พอเปลี่ยน Assassin Cross นะครับ ให้เราอัพตัวนี้เลย อี ดี พี นะครับ อัพไป สิบ หรือ ห้า ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เราอัพไว้ ห้า นะครับ ตัวนี้ Crit Damage นะ อัพไว้ ห้า ก่อนนะครับ แล้วก็มาอัพ buff ตัวนี้ให้เต็มนะครับ อ่า แล้วก็มาอัพ อี ดี พี ให้เต็มเนาะ แล้วก็มาที่หลังตัวนี้เป็น อ่า Crit Damage ให้เต็มนะครับ หลังจาก สาม อันนี้ครบนะครับ ก็มาตัวนี้ Advanced Kata Mastery ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ สิบ นะครับ เป็น สี่สิบ พอดีเนาะ หลังจากนั้นนะครับ หลังจาก job เรา สี่สิบ แล้วเนี่ย มันจะมี point skill ให้ ยี่สิบ point นะครับ ซึ่งไอ้ point เนี้ยมันจะเป็น point พิเศษนะครับ เราสามารถไปลง skill ตรงไหนก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อี ดี พี ตัวนี้นะครับ ปกติมันอัพได้แค่ สิบ ถูกไหม ทีนี้นะครับ job พิเศษเนี่ยเราสามารถอัพได้ถึง ยี่สิบ เลยนะครับ เราก็อัพไปเลย ยี่สิบ อ่า แล้วก็อัพ damage นะฮะ crit damage ตัวนี้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ตัว Sonic Bow นะครับ อัพให้เต็มเลยเป็น สิบห้า นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาตัวนี้ออกนะครับ ไปลงตัวของ Advanced Kata Mastery ก็ได้นะครับ ให้มันตันไปเลยนะครับ แบบนี้เนาะ ต่อมานะครับเป็น ซี สาม เป็น Guillotine Cross Guillotine Cross นะครับ อ่า เราจะอัพตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ อัพไว้ห้านะครับ เป็นการเคลือบพิษใหม่ อันนี้คือพิษใหม่นะฮะ มันแยกกับพิษเก่านะ เออ อัพนี่ห้านะครับ แล้วก็ตัว New Poison Research ตัวนี้นะครับ มันจะทำให้โอกาสติดพิษใหม่เนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยตี monster แรงขึ้นด้วยนะครับ ก็อัพอันนี้เต็มนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากอัพตัวนี้ไว้ห้าก่อนก็ได้นะครับ เราอัพตัวหมอกพิษเพื่อที่จะไปเคลียร์ monster อันก่อนก็ได้นะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือเอาไว้ฟาร์ม เอาไว้ตีบอสนะครับ หรือว่านะครับเพื่อนๆนะครับจะอัพแค่นี้แค่ห้า ห้า แล้วไปลงหมอกพิษสักสามสักสี่ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะอัพประมาณนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะตีบอสให้มันแรงเนาะ แล้วก็พออัพพวกนี้เสร็จนะครับ มันจะมี Weapon Blocking ครับ Weapon Blocking เนี่ยมันจะ มีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะในเลเวลแรกนะครับ ต้านความเสียหายทั้งหมดนะครับ จากการโจมตีระยะประชิดนะครับ ตัวนี้จะทำให้เราถึกขึ้นได้นะครับ เอาไว้ตีคนได้นะครับ เอาไว้ตีบอสได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ครับฮารูนะครับ skill ตัวนี้นะครับ จะเพิ่มนะครับตัวฟรี crit resistance ให้นะครับ แล้วก็ Magic Reduction ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ พี วี พี ได้นะครับ เอาไว้ พี วี พี เลยตัว พี วี พี เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของบอสเนี่ย เอาไว้หลบบอสได้นะครับ ก็อัพได้นะครับ หลังจากที่อัพ สอง สาม ตัวนี้เสร็จก็อัพตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ Depend Wound นะครับ เวลาเราตี cri นะครับ มันมีโอกาสนะครับที่จะลบ buff ของศัตรูได้นะครับหนึ่งสถานะนั่นเองนะครับ ก็ เอ่อค่อนข้างดีเพราะว่าเราตีไวนะครับ ตัวนี้เป็นสาย พี วี พี นะครับ แล้วก็ Cross Impact ครับ Cross Impact ตัวนี้นะครับ เราจะอัพไว้ที่ ห้า นะครับ แล้วก็ให้มาอัพตัวนี้ต่อ ตัวนี้ Dark Illusion นะครับ เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ใช้ Cross Impact นะครับ มันจะมีโอกาสอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเลเวลหนึ่งนะครับ ก็ใช้ตัวเนี้ยพุ่งเข้านะครับ เวลาเรา war อ่าเรา พี วี พี ตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ เราจะอัพอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจาก point เหลือนะครับ เอาไปอัพพวกนี้ได้นะครับ กลับไปอัพพวกนี้ได้ กาตา Advanced Mastery หรือว่าจะ Sonic Bow ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ skill นะครับ ก็ลองพลิกแพลงดูว่าจะใช้อะไรยังไงกับ พี วี พี หรือเปล่านะครับ แต่หลักๆอ่ะ พี วี พี มีอยู่ประมาณนี้นะครับ พิษใหม่นะครับ Haru Cross Impact นะครับ Dark Illusion แล้วก็ Weapon Blocking นะครับ ส่วน พี วี อี ตีบอสนะครับ ตี monster อันนี้เต็ม อันนี้เต็มนะครับ แล้วก็หมวกพิษนะครับ แล้วก็กลับไปอัพพวกนี้นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือตัวของ Guillotine Cross นั่นเองนะครับ ต่อไปครับ buff รวมนะครับ auto ทำอะไรบ้างใส่อะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ครับเราจะใส่เป็นอ่า อี ดี พี นะครับ แล้วก็อ่า buff cri เฉยๆแค่นั้นนะครับ หรือว่าใครจะใส่ตัวของพิษใหม่เข้าไปด้วยก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราไปตีธาตุอะไรนะครับ เออเนาะประมาณนี้นะครับ buff auto เลยแค่นี้เลยนะครับอ่ะโอเคครับก็ skill หมดไปนะครับ ก็มาดูเรื่องของ rune นิดนึงนะครับ rune ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ rune สองอันแรกนะครับ ก็คืออันนี้จุดกลางนะครับ ให้ออกมาซ้ายนะครับ เป็นตัวนี้ครับ การโจมตีธาตุพิษนะครับ มีโอกาสที่จะทำลายเกราะป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัพอันนี้ หนึ่ง จุดนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับ สอง จุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นไปอัพตัวนี้ครับ Poison Cast รุนแรงนะครับ หลังจากจุดนี้เสร็จนะครับ ไปทางขวานะครับ ทางขวาเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะมี rune จุดนี้ครับ Poison Cast แบบปาขวดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น skill แล้วนะครับ เป็น skill หากินนะครับ อีก skill หนึ่งเอาไว้ล่าบอส เอาไว้ตีคนได้นะครับ skill นี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราขึ้นมาข้างบนนะครับ สามจุดตรงนี้ เป็น Poison Cast รุนแรงทั้งหมดนะครับ อัพให้หมดเลยนะครับ พอตรงนี้จบนะครับ ให้ออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายมานะครับ อัพตรงนี้อีก สามจุดนะครับ อืม อันนี้คือ Poison Cast ก็คือสายการปาขวด skill นะครับ เพื่อที่จะทำให้อ่า monster เนี่ยโดนพิษแล้วเราก็สามารถตีแรงได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ระหว่างทางนะครับ มันอาจจะเจอตัวของ Crit Damage อะไรพวกนี้ อันนี้คือโบนัสที่เราจะต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ ก็พออัพพวกนี้ครบนะครับ เพื่อนๆจะไปอัพตัวของอ่า Crit Damage ก็ได้นะครับ อืม ไปเอาเรื่องของ Crit Damage อันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาลงอ่ากาต้า Mastery ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวของ a s i นะครับ อ่ะนี่ตัวนี้นะครับ a s i นะครับ M Size นะครับ พวกนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเวลา พี วี พี นะครับ เพื่อนๆอัพพวกนี้อ่าพอไม่พอนะครับ มาอัพตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เวลาโดน stun นะครับ เป้าหมายโดน stun เนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งสายเรานะครับมี auto Sonic Bolt ถูกไหมไอตัวเนี้ยนะครับมันจะทำให้แรงขึ้นเวลาเป้าหมายโดน stun นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่อัพพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้า rune มันไม่พอนะ ก็อัพพวกนี้เอาไว้ พี วี พี ได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะ มันก็จะมีตัวเลือกอีกแบบว่าอ่าลงไปลง crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ลงได้นะครับ หรือจะลงข้างล่างก็มีนะครับ crit อ่า crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้า กาตา mastery เนี่ยอะไรพวกเนี้ยได้อยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็คือ rune นะครับ rune ของตัวของ จี เอ็กซ์ หรือว่า Guillotine Cross นั่นเองนะครับ มาดูของสวมใส่นิดนึงนะครับ ของสวมใส่เนี่ยใครจะเปลี่ยนอะไรแบบยังไงก็ได้นะ อันนี้ผมใส่เป็นโล่นะครับ Adventure นะครับ Adventure นะครับเป็นของ luck นะครับ แล้วก็ crit สิบห้า ตัวนี้นะครับ เสื้อนะครับเป็น luck หกนะครับ เอ จี หกนะครับ แล้วก็ crit อีกสิบนะครับ พุ่มนะครับ luck เหมือนกัน crit สาม crit damage รองเท้านะครับ strength สาม dex สาม แล้วก็ Attack นะครับ แล้วก็ตัวอีกอันนึงก็คืออ่าประดับนะครับ strength ห้า dex ห้า เป็น Attack เหมือนกันนะครับ แล้วก็ประดับอีกข้างหนึ่งนะครับ ใส่ Fairy in the Bottom นะครับ Fairy in the Bottle นะครับ ก็คือเราจะเอาตัวนี้นะครับ Berserker Rate นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยที่ damage แรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สาม วินาที ถ้าอัพเต็มนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้า วินาที ส่วนกาต้านะครับ ก็เป็น Agent กาต้านะครับ ที่อัพขั้นเป็นดาวเรียบร้อย เป็นสีม่วงเรียบร้อย หมวกนะครับ หมวกเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ แต่ผมจะใส่ตัวนี้นะครับ ก็คือ Pen สอง Attack สี่สิบห้า แล้วก็ Strength สอง นะครับ หน้ากากก็เหมือนกันนะครับ จะไปใส่หน้ากากที่ Attack ที่มันเยอะขึ้นก็ได้นะ แต่ว่างบตอนนี้มันค่อนข้างจำกัดเนาะ อ่า แล้วก็ปากครับเป็น Bone in the Mouth เอา Pen สามนะครับ แล้วก็หลังครับเป็น Devil Ring นะฮะ ก็คือตัวปีกแดงนั่นเองนะครับ damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็หางนะครับ หางจะเป็นตัวนี้ครับที่อยู่แฟชั่นกลางพรนะครับ เอาไว้ตี monster นะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ ไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวหางนะครับ จะใส่ตัว Nine Tail ตัวนี้ก็ได้ได้ฟรี ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ได้รับความเสียหายจากธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่แบบป้องกันธาตุหน่อยก็หางเดวิลชินะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือของสวมใส่นะครับที่จะใส่นะฮะ แล้วก็พูดถึงของสวมใส่ระดับ End Game นิดนึงนะครับ ใครที่งบเยอะนะครับ ไปของสวมใส่ End Game ได้เลย แต่ว่าใครที่งบไม่เยอะก็ยังอยู่นะครับ กับอ่า Set Adventure นะครับ อ่ะ ของ End Game นะครับที่จะใส่นะครับ แน่นอนว่าอาวุธนะครับเป็น Agent Kata สีม่วงนะครับ โล่นะครับ โล่เราจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ วิงนะครับ คีแปดฟรีสิบนะครับ แล้วก็ถ้าเราติดตั้งนะครับ ทุกค่าฟรีสิบเนี่ย เราจะได้ตีกายภาพมาหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็เป็นเกราะนะครับ เกราะแน่นอนว่าเป็นนินจาสูตรนะครับ เป็นสาย damage นะครับ อันนี้ luck แปดครับแล้วก็ตีไวสิบเลือดพันห้านะครับแล้วก็มี melee นะครับตั้งแต่บวกสิบถึงสิบห้าให้อีกสี่กับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเก่งมากๆถ้าอัพเต็มแล้วก็บวกเยอะนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับไฟนินจาชิโนบิ belt ถ้าใส่คู่กับตัวนี้นะครับมันจะได้ crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลือดอีกพันหนึ่ง เนาะอันนี้คือสาย damage นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากป้องกันสถานะต่างๆเนี่ยก็มาตรงนี้นะครับ Dead Cat ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ luck ห้านะครับแล้วก็ตัวถ้า Thief ใส่นะครับมันจะต้านทานสถานะ stun ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถใส่คู่กับการ์ดอย่างอื่นได้นะครับเพื่อป้องกัน stun นั่นเองอืมประมาณนี้นะครับเกาะเสื้อคลุมนะครับเสื้อคลุมใส่เป็นตัวนี้ Undershirt นะครับก็จะได้เรื่องของฟรี luck แล้วก็เลือดตัวนี้นะครับรองเท้านะครับรองเท้านะครับก็มี rune boot นะครับสามารถใส่ได้นะครับความเร็วขึ้นที่สิบนะครับแล้วก็โดน heal แรงขึ้นนะครับตีกายภาพ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจะใส่เป็นรองเท้านี้ก็ได้นะครับเป็น Wolf Grandmaster ก็ได้นะครับเคลื่อนที่แปดนะครับวิดห้าเลือดเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็ตีกายภาพ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าบวกสิบสองก็คือได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับเครื่องประดับนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับแน่นอนว่าเป็น Fairy in the Bottle ตัวหนึ่งนะครับหนึ่งอันนะครับแล้วก็ Shinobi Belt นะครับถ้าบวกเยอะตัวนี้จะเก่งมากนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีงบนะครับแล้วก็เล่นตีคีอย่างเดียวนะครับมาใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ Critical Ring นะครับมันจะได้คลิอยู่ที่สี่นะครับแล้วก็ถ้าบวกสิบสองมันจะได้หกนะครับก็เป็นสิบนะฮะแล้วก็ Attack อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้คือเครื่องประดับนะครับเนี่ยเราจะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับสายคีนะครับ ประมาณนี้เลยอันนี้คือของ End Game นะที่จะใส่นะครับแต่ว่าก็ใช้งบประมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็แนะนำนะครับใครที่งบไม่เยอะก็ใส่แบบ Adventure แบบนี้ไปก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูการ์ดนิดหนึ่งนะครับการ์ดใส่อะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่หัวเลยนะครับหัวนะครับเราสามารถใส่มดขาวดาวได้นะครับได้เพนสามตัวนี้นะครับหรือว่าจะใส่การสถานะต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าจะไป วอล พี วี พี นะครับใส่ป้องกันมืดตาบอดอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้จำกัดเนาะ แล้วก็เกาะครับเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับใครที่นะฮะจะเอา damage นะครับแล้วก็ เอาเจาะเกาะนะครับให้ Sonic Bow แมลงนะครับก็มูหนักดาวนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เปลี่ยนตามสถานการณ์เหมือนเดิมนะครับ ผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมมีสองตัวให้เลือกนะครับที่จะเล่นก็คือตัวของอ่าตัวนี้นะครับ Dragonfly หนึ่งอันนะครับ Dragonfly จะได้ เอ จี แล้วก็ค่าฟรีที่ยี่สิบนะครับแล้วก็ ถ้า เอ จี เยอะนะครับ Auto Attack เนี่ยจะมี damage มากขึ้น ศูนย์จุดห้า นะครับทุกๆสิบสอง เอ จี นั่นเองนะครับหรือนะครับเป็นตัวนี้เป็นฮุยการดาวก็ได้นะครับจะได้คริที่สิบนะครับแล้วก็ฟรียี่สิบแล้วก็ตัวนี้ครับนะครับหนึ่งแต้มของคริเนี่ยจะเพิ่ม damage crit bonus นะครับ crit damage bonus ศูนย์จุดหนึ่ง อ่าเท่ากับว่านะครับถ้าเรามีครินะครับตัวคริเฉยๆนะอยู่ที่สามร้อยหน่วยนะครับเราจะได้ crit damage นะฮะเพิ่มขึ้นมาสามสิบประมาณนั้นนะครับคิดตรงๆเนาะอันนี้ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับแล้วก็การ์ดต่อไปนะครับเป็น อ่าประดับนะครับประดับนะครับใส่ยกเยกนะครับหนึ่งใบนะครับยกเยกหนึ่งใบนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยผมใส่เป็นโคโบลนะฮะคีที่สิบ strength สี่นะครับอาวุธนะครับอาวุธเนี่ยใส่ได้หลายแบบนะครับอ่าใส่เป็นโลต้านะฮะที่เป็นดาวนะครับคีที่สิบนะครับ crit damage สิบห้าแล้วก็เมื่อตี auto attack นะครับคีเนี่ยจะมีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ย stun สามวินาทีนะครับแล้วก็จะสร้าง damage ให้ตัวที่ stun อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ค่อนข้างดีใน พี วี พี นะครับหรือว่ามอนที่มัน stun ได้ตัวนี้จะดีมากนะครับอ่ะใบต่อมานะครับก็คือบาโฟนั่นเองนะครับบาโฟเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถรับได้จากตัวนี้เนาะก็คือหลังจากที่ทำให้ตัวนี้ครบร้อยนะครับก็สามารถเลือกได้บาโฟนะครับจะตี monster แรงนะครับแล้วก็จะตี splash นะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือ monster ตัวนี้ตีได้แต่ว่าขอให้ได้ตีนะเออนะครับตัวนี้จะดีมากๆนะครับใช้ได้เลยไม่ต้องทำดาวนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ครับพีโอนี่นะครับพีโอนี่นะครับถ้าใครเลือกในนี้มานะครับก็เน้นความคุ้มค่าเน้นแบบว่าลังเลว่าจะย้ายสายดีไหมนะครับพีโอนี่เนี่ยจะคุ้มที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าใครเน้นที่จะเอามาใช้เลยนะครับก็คือบาโฟนะครับคุ้มค่าที่สุดนะครับการ์ดหัวนะครับใครจะใส่อะไรก็ได้อันนี้ตามสถานการณ์เหมือนเดิมนะครับพวกการ์ดนะครับหลักๆก็คือแบบตามสถานการณ์นั่นแหละนะครับโล่ก็เหมือนกันนะครับกันฟอสไปตีสตอมมี่ไนท์ไปตีตัวมีกามอย่างเงี้ยก็ใส่กันฟอสนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราเข้ากิลมาดูตัววาคารีอธิษฐานตัวนี้นิดนึงนะครับในกิลนะครับมันจะมีเรื่องของสถานะแล้วก็ stat ให้นะครับก็คือตัวนี้ครับเทพธิดาอวยพรนะก็เราเปิดได้การ์ดมานะครับเราลงอะไรดีนะครับก็แน่นอนครับ crit damage ครับหนึ่งอันนะครับแล้วก็ตัวเพนตัวนี้แบบนี้นะครับตัวเพนตัวนี้หายากนะครับก็ลงไปได้นะครับสีฟ้าเอาอะไรดีนะครับเป็นผมผมจะเอา damage reduct ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ครับมันจะเป็นการลด damage ทั้งหมดเลยนะครับอืมธาตุนะครับแน่นอนว่าเป็น Poison Attack นะครับอัพให้เต็มนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของอ่าการอธิษฐานเนาะอ่ะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับใช้อะไรดีตัวไหนดีนะครับก็มีไม่กี่ตัวที่แนะนำเนาะหรือว่าจะไปใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับอย่างตัวนี้นะครับบาโฟนะครับก็จะเพิ่ม crit damage ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งตัวของสัตว์เลี้ยงเองแล้วก็เจ้าของนะครับใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็น Orc Warrior ที่ผมใช้อยู่ก็ได้นะครับตัวนี้จะได้ Attack Speed ให้เรานะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถ provoke ได้ด้วยนะครับหรือนะครับเอ่อจะเป็นสามดาวตัวนี้เป็นดาบนะครับก็ได้ได้เพนอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับลองเลือกดูนะครับว่าอยากจะใช้ตัวไหนนะครับแต่ว่าแนะนำก็เป็นแบบออกนี่แหละใช้ง่ายดีนะครับเน้นใช้งานเนาะ อ่ะแล้วเรื่องอาหารกินอะไรบ้างนะครับเรื่องอาหารกินอะไรนะครับบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยก็คือตัวนี้ครับ Strength B นะครับ เอ จี B นะครับแล้วก็ตัวของ Luck B นั่นเองนะครับ แล้วก็อาหาร เป็นจานนะครับเรากินอะไรบ้างนะครับผมจะกินตัวนี้นะครับ นี่นะครับ M Attack สี่สิบ แล้วก็ Pen สองจุดห้า นะครับรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นอาหารที่ให้ค่า pen เยอะสุดนะฮะก็เลยกินตัวนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ห้าดาวนะครับแต่ว่า ไอ้ที่เราจะกินแบบเวลาเราไป war อะไรเงี้ยเราจะกินตัวนี้นะครับ เออตัวนี้เป็นอาหารที่แบบแทบจะไม่มีดาวเลยนะครับก็ Attack อยู่ที่สี่สิบนะครับแล้วก็ค่า pen อยู่ สองจุดห้า เท่าเท่ากับไอตัวของห้าดาวเลยนะเห็นปะ เออเท่ากันเลยนะนะครับแต่ว่าตัวนี้จะสร้างยากกว่านิดหนึ่งนะครับอันตัวนี้นะครับถ้าเรากินหกอันนะครับ Attack เราจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบหน่วยนะครับแล้วก็ได้ค่า pen อยู่ที่ประมาณสิบห้านะครับ อันนี้คือเรื่องของอาหารนะครับใครจะกินยังไงก็แล้วแต่นะอันนี้คืออาหารที่ผมกินนะครับ อ่ะต่อมาครับก็เดี๋ยวมาลองวิธีนะครับวิธีการเล่นของ ตัว Assassin ตัวนี้ดูนะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะครับก็มาลองดูกันเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ที่ให้ทำนะฮะคิทั้งหลายเยอะๆไว้ทำไมนะครับก็จะมีเหตุผลอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนี่ยเรารักนะครับเราได้ตัวคลิมาเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับว่าให้เพื่อนรู้ก่อนเลยว่าตัวของ stat เนี่ย luck เนี่ยไม่ว่าจะเท่าไหร่นะครับก็สาม luck ต่อหนึ่งคริเหมือนเดิมนะครับ เนาะสาม luck ต่อหนึ่งครินะครับยิ่ง luck เยอะนะครับยิ่งดีเพราะว่านะครับเวลาเราไปตี monster นะครับที่มีตัวนี้ครับ cri resistance เยอะนะครับถ้าเรามีคริที่น้อยนะครับ มันก็จะตีไม่ cri นั่นเองนะครับหรือว่าจะไปเจอผู้เล่นนะครับ player ที่ทำ cri resistance เยอะๆเป็นร้อยนะครับถ้าเราคริน้อยนะครับเราก็จะตีเขาไม่ติด cri เหมือนเดิมนะครับก็ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับแล้วอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะเหตุผลหลักๆเลยที่จะให้ทำคริเยอะเพราะว่าก็คือ skill ตัวนี้นะครับ skill ตัวนี้นะครับ จะ buff นะครับ cri ให้ทั้งทีม ยี่สิบ นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับคริทุกๆหนึ่งแต้มนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองนะครับสิบแต้มสมมุติว่านะครับตัวของผมเนี่ยมีค่าครินะครับอยู่ที่ สามร้อย สมมุตินะสามร้อยผมจะได้ Attack แฝงนะครับกายภาพเมื่อกี้ สามพัน เพราะว่าหนึ่งคริสิบ Attack เออบวกอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่บวกตรงนี้นะเออมันจะไม่ได้โชว์ตรงนี้นะครับ เออแต่รู้ว่ามันมีจริงมันแรงจริงนะครับอืมนะเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะพวกการ์ดอะไรพวกนี้เราก็ใส่ตามเผ่าตามอะไรพวกนี้ไปนะครับ อ่ะลองตีธรรมดาดูนะครับเราจะลองตีแบบว่า ไม่กด buff คีก่อนแล้วกัน ก็จะอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ประมาณนั้นนะครับ buff ไม่มี buff อะไรเลยนะ แล้วก็ทีนี้เรากดอ่า buff คีเข้าไปทีหนึ่งนะครับ ดูครับ สองหมื่นสามพัน นะครับ ประมาณนั้น เออ first hit นะ ประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ อันนี้คือผลของ damage จากคีล้วนๆนะครับ แล้วทีนี้วิธีการเล่นนะครับ ให้เราไปเอา skill หน้า สอง มานะครับ เป็น Poison Cast แล้วก็เอาวางไว้นะครับอ่ามันจะเป็น skill นะครับที่เอาไว้ debuff ศัตรูนะครับ เป็น track ศัตรูนะครับ ก็เวลาเราเล่นนะครับ เราก็ปาไปนะครับ แล้วก็ตีเห็นไหมมันจะมีพิษขึ้นตรงนี้ เราก็ตีครับ damage มันก็จะขึ้นไปนะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้ารวม buff ทุกอย่างนะครับ เราจะเล่นแบบนี้นะครับ อืม อ่ะเรากด auto buff เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรามี buff พิษนะครับ เพื่อพิษใหม่ทีนึงนะครับ แล้วกดปาพิษใส่ แค่นี้ครับ แล้วก็ตีเลย เห็น damage ปะเออ แสนกว่าสองแสนอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อฮิต เออ นะครับ เล่นแค่นี้เลยแอดนะครับ แล้วก็เอา backslide มาวางไว้นะครับ เพื่ออ่าบอสมันมีวงนะครับ เราออกไม่ทันเราก็ backslide ออกนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวของ Assassin Guillotine ทั้งหมดนะครับ ก็ย้ำอีกทีว่ามันเป็นไกด์นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ได้ หรือว่าดูแค่เป็นแนวทางก็ได้นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรเรื่องของแอดหรือว่าเรื่องในเกมนะครับ สามารถไปถามได้ที่ live stream นั่นเองนะครับ ก็ stream ทุกๆวันนะครับ เวลาประมาณสักเที่ยงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ